La vie en rose. Il
วันนี้พี่ฟ้ามีกระเป๋าสามใบจิ๋ว จากสามแบรนด์ มารีวิวให้ดูนะครับว่าใบไหนเนี่ยจะเหมาะกับคุณคุณกันบ้างนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ฟ้านะครับกับช่อง Nano J Show อีกครั้งนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยุ่งนะครับเลยไม่ได้มีเวลามาอัปเดตคลิปเท่าไหร่ ก็ตามสัญญานะครับพี่ฟ้าเคยเกริ่นเอาไว้นะครับ ว่าเดี๋ยวอยากจะเอากระเป๋าใบเล็กๆนะครับที่ผู้ชายถือได้นะครับที่ใช้ได้แล้วก็ช่วงนี้เขาฮิตเป็นกระเป๋าพวก mini bag ใช่ไหมครับก็ตั้งใจว่าจะมาทำรีวิวนะครับเป็นกระเป๋าสามใบนะครับที่พี่ฟ้าใช้บ่อยมากๆนะครับแล้วก็เป็นสามใบที่พี่ฟ้าชอบมากเลยนะครับพี่ฟ้าใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เป็นตัวที่เราเราเลือกนะครับเราชอบมากๆนะครับ สามใบนี้มาจากสามแบรนด์นะครับก็ให้แบบพอเป็น guideline ให้เพื่อนๆ สามารถที่จะลองเป็นแนวทางในการเลือกใช้นะครับลองดูแล้วกันว่าเออชอบสไตล์ไหนนะครับหรือว่า budget เรามีประมาณไหนดีนะครับใบแรกก่อนนะครับ อ่ะเป็นใบนี้นะครับใบเล็กใบจิ๋วใบนี้นะครับใบนี้เป็นเอ่อคอลเลกชันของ Louis Vuitton นะครับที่ น่าจะเป็นปีประมาณปี สองพันสิบเก้า นะครับชื่อว่าเอ่อ Louis Vuitton Chalk Nano Bag นะครับก็คือเป็นกระเป๋า chalk bag นั่นแหละ chalk bag ก็คือเป็นกระเป๋าที่สำหรับพวกนักเรียกว่าอะไรปีนเขาเนาะ ปีนเขาไต่เขานะครับเป็นกระเป๋าจริงๆเขาเอาไว้ จุดประสงค์ของเขาในการออกแบบเนี่ยเขาได้ inspiration มาจาก ตัวกระเป๋าที่เขาไว้ใส่ชอล์กนะครับก็คือนักปีนเขาเนี่ยเวลาที่เขาแบบปีนจุดเนี่ยเขาจะมี marker นะก็คือเป็นเป็นตัวชอล์กเนี่ยเอาไว้ขีดอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นนะครับเป็น Virgil เป็นคนออกแบบนะครับ เอ่อเรียกว่าเหมือนกับเป็นคอลเลคชันแรกตอน Virgil เข้ามาใน house ของ Louis Vuitton นะครับที่มาเป็นเอ่อ main director นะครับ ตัวนี้มันน่าใช้ตรงไหนนะครับตรงที่ว่ามันขนาดเล็กนะครับแล้วก็เอ่อ เดี๋ยวพี่ฟ้าลองรีวิวก่อนแล้วกันเนาะทรงเนี้ยจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเอามาให้ดูว่ามันเป็นกระเป๋าแบบใบเล็กใบไซส์มินิที่พี่ฟ้าเลือกมานะครับหนึ่งก็คือมันเป็น shape ที่เป็นทรงกลมแบบนี้นะครับเป็นเป็นแบบเหมือนถังเนาะโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไม่ชอบกระเป๋าแบบ shape ปกตินะครับอ่ะสิ่งที่พี่ฟ้าไม่ใช้เลยก็คือ messenger bag นะครับคือพยายามมากแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็คือรู้ว่ามันไม่ใช่สไตล์เรา messenger เนี่ยคือกับพี่ฟ้าไปด้วยกันไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นคนชอบกระเป๋าที่มันมีทรงอ่ะเป็นทรงถังทรงอะไรที่มันเป็นทรงแปลกๆเนี่ยคือจะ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 ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองมากกว่าแบบอื่นนะครับก็โอเคใบนี้คือได้มานะครับ แล้วก็ จุดหนึ่งก็คือเขาค่อนข้างจุนะครับแม้แม้ว่าบางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันเป็นแบบกระเป๋าแบบเล็กมันเหมือนจะไม่จุใช่ไหมแต่ว่าด้วยช่องของเขาเนี่ย ด้วยมันเป็นทรงกลมมันเหมือนกระบอกน้ำอ่ะมันเลยแบบจริงๆมันจุของมากเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะให้ดูนะข้างในพี่ฟ้าใส่แบบ wallet ไว้นะครับ ใส่ กุญแจรถใส่ AirPods ใส่ card holder นะครับ แล้วก็สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้อีกนะครับ ก็คือเรียกว่าใบนี้ใส่ของที่เป็น essential ในแต่ละวันเนี่ยได้เลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นลุคแบบเท่ๆ cool ๆอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อเราก็ไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะไหลออกมาถูกไหมเพราะว่าเขาจะมีเชือกเนี่ยเอาไว้ดึงได้แล้วก็ปิดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเป็นเป็นตัวรูดนะครับ แต่ว่าสายเนี่ยจริงๆแล้ว ตัวโซ่เนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นที่เป็น soft trunk เนาะ soft trunk เนี่ยเขาสามารถที่จะ เอ่อเอา มีตะขอตัวหนึ่งที่สามารถจะถอดสายได้ แต่ว่าถ้าตัว Chalk Nano เนี่ยเหมือนกับโซ่เนี่ยเขาจะติดยึดติดมาเรียบร้อย เราไม่สามารถจะถอดโซ่ออกได้นะครับ คือฝั่งนี้ไม่สามารถถอดได้ เราจะทำได้อย่างเดียวก็คือเอ่อปรับสายนะครับ เขาปรับได้ประมาณ สองสาม ระดับ แต่ว่าอันนี้คือพี่ฟ้าปรับตัวที่ยาวที่สุดแล้วนะครับ ยาวที่สุดก็ ปกติเวลาใช้เนี่ยจะใช้เอ่อ cross body นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะดูเท่ๆเดี๋ยวพี่ฟ้ายืนให้ดู ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ใช้ cross body นะครับ จะใช้เป็นเหมือนกับ คล้องคอนะครับ หรือว่าขึ้นเป็น shoulder อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับ ก็จริงๆดูเท่ดีนะครับ ก็ตัวนี้ครับ เอ่อเขาทำมาสองสีนะครับ ก็คือเป็น monogram แบบคลาสสิกแบบนี้ปกตินะครับ แล้วข้างหน้าก็จะสกรีน Vuitton นะครับตรงนี้ กับอีกอันนึงก็จะเป็น monogram ที่เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาว อีกตัวหนึ่งนะครับ คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันเก่าเนาะ ไม่ได้เอ่อ discontinue ไปแล้ว ไม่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 ได้มีนะครับ แต่ว่าทรงของ Chalk Nano เนี่ยน่าจะยังมีทำขายอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะทำเป็นในหนังที่เป็นเอ่อ imprint นะครับ เป็นเป็นเป็นหนังแท้นะครับ ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ ตัวเนี้ยเพื่อนๆลองดูอาจจะมีแบบมือสองนะครับ เท่าที่เห็นกันเขามีขาย ถ้าใครชอบนะ ก็น่าจะลองไปหาดูได้นะครับ แล้วก็ <laughs> ลองดูแล้วกันเผื่อคอลเลกชันหน้าหรือตองเขาอาจจะทำแบบทรงประมาณนี้มาอีก แต่ว่าใบใบนี้เป็นแบบใบที่ฟ้าชอบแล้วก็ก็คือเก็บนะครับ เก็บเข้าคอลเลกชันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราเป็นแฟนคลับของ Louis Vuitton แล้วก็ใบนี้เป็น men collection ที่เรามองว่าเป็นไซส์เล็กที่แบบโอเคจุของได้นะครับ พอเป็นไอเดียนะครับ เผื่อมีใครอยากจะได้แบบเออสไตล์แบบกลมๆแปลกๆดูบ้างนะครับ โอเคครับ มาถึงใบที่สองนะครับ ใบที่สองเนี่ยเป็นเอ่อตัวนี่นะครับ minikelly นะครับจาก Hermes นะครับ ใบนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นในหนึ่งในแบบหลายๆใบที่รู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะแบบชอบนะครับ โดยเฉพาะแบบเพื่อนๆผู้หญิงน้องๆผู้หญิงนะ เพราะว่าใบนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเอ่อ mini Kelly แบบเป็น Kelly size ที่เล็กที่สุดเนาะ จริงๆพี่ฟ้ามี Kelly size สามสิบห้านะครับ แล้วก็เอ่อ สามสิบห้าแหละนะครับ มีสองใบนะครับ เพราะว่าลองดูไซส์อื่นมันดูแบบมันไม่ค่อยเหมาะกับผู้ชายเท่าไหร่เนาะ สามสิบห้า คือเป็นไซส์ที่เราจุของได้จริงเดินทางไปนู่นนี่นั่นก็คือจะเหมาะมากนะครับ พยายามจะลองถือไซส์เล็กลงมา สามสิบสอง หรือไซส์ยี่สิบแปด อะไรเงี้ยก็ เออรู้สึกว่ามันดูเป็นกระเป๋าผู้หญิงจริงๆนะอาจจะอาจจะไม่เหมาะกับตัวเองเท่าไหร่เพราะตัวเองเป็นคนสูงใช่ไหมครับ คราวนี้ก็อีกใบหนึ่งที่แบบว่าเออรู้สึกว่ามันก็เป็นไซส์เล็กที่ดีมากนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็น minikelly ซึ่งมันน่ารักดีนะครับ ต่อให้มันแบบไม่ได้ใหญ่เป็นกระเป๋า แต่ว่ามันคือเป็น mini bag micro bag ซึ่งมันเล็กๆ มันดูเป็นแบบ accessory ชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ใบนี้มันข้อดีของเขาเลยเนี่ยคือเขาสามารถที่จะถอดสายได้เนาะสไตล์ Kelly ก็คือถ้าสามารถจะถือแบบถือเฉยๆก็ได้นะครับ หรือว่าใส่สายเอามาคล้องคอแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะคล้องแบบสะพาย cross body ได้นะครับ ขึ้น shoulder ได้เหมือนกัน ถ้า cross body เนี่ยเขาจะแบบเล็กๆเนาะวันนี้พี่ฟ้าใส่เสื้อหนาหน่อยอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ แต่ว่าถ้าเเวลาเอามา cross body เนี่ยตัวนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้ มันจะอยู่ที่อกพอดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยใช้ได้สบายมากอยู่แล้วนะครับ มาดูกันบ้างว่า minikelly จุอะไร บางคนจะบอกว่าเหมือนใส่อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม แต่จริงๆเนี่ยพี่ฟ้าใช้เป็นประจำนะ แล้วก็สามารถที่จะใส่ของได้เยอะอยู่นะครับ เริ่มจากใบแรกนะครับ ตัวตัวนี้เป็น wallet นะครับไซส์ไซส์เล็กนะครับเอ่อไซส์ pocket นะครับ เป็น self in wallet ก็คือสามารถใส่ลงไปได้นี่นะครับ แล้วก็มาดูกันว่าใส่อะไรดี ถ้าเป็น card holder นะครับ ขนาดประมาณนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปได้ เหลือนะครับ ใส่โทรศัพท์มือถือได้นะครับ ก็เรียกว่าจุของแบบเอ่อได้พอสมควรเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ดูเหมือนแบบใช้ไม่ได้จริง จริงๆใช้ได้จริง แล้วก็จุของได้เยอะมาก เยอะเยอะมากเลย รวมถึงอาจจะใส่พวกกระเป๋าที่เป็นเอ่อกระเป๋าแบบเอาไว้ใช้เข้าซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเป็นเป็นตัวกระเป๋าเพิ่มเติมมาได้ด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งใบที่เรียกว่าเป็นใบที่สองที่โอเคพี่ฟ้าใช้บ่อย แล้วก็แนะนำว่าโอเคแบบเนี่ยสไตล์นี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะลองดูเป็นทรงประมาณนี้ก็ได้อาจจะไม่ต้องแบบเป็นเอ่อ Hermes Mini Kelly นะครับ แต่ว่าให้ดูว่าเป็นสไตล์ที่แบบว่าโอเค ผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดขึ้นเอ่อ cross body เอ่อขึ้น shoulder bag ก็จะประมาณนี้ มันก็จะดูมีความเท่เป็นสไตล์แบบ Kelly อะครับครับ แล้วก็โอเค มาถึงใบที่สามแล้วนะครับ ใบที่สาม อันนี้จะราคาแบบย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับ ใบที่สามเนี่ยจะเป็นใบนี้เลยที่ใช้บ่อยมากนะครับ นี่เป็นใบเล็กนะครับเอ่อใบนี้มาจากเป็นแบรนด์ Porter นะครับ Porter Japan นะครับ จริงๆพี่ฟ้าก็เป็นเอ่อเป็นคนหนึ่งที่มีกระเป๋า Porter เยอะพอสมควร แต่ว่าส่วนใหญ่จะซื้อทรงที่เป็น shape แปลกๆนะครับ เอาไว้มีโอกาสจะมารีวิวให้ดูนะครับ ใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่ได้มาตอนน่าจะคือรุ่นนี้คือเขาออกมาสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าไอ้คอลเลกชันที่เป็น camo แบบสีส้มสีสีเนี่ยเหมือนก็ออกมาประมาณช่วงปี สองพันสิบเก้า เนาะถ้าจำไม่ผิดแต่ช่วงนั้นแบบไปที่ญี่ปุ่นพอดีแล้วก็ได้ใบนี้มานะครับ ใบนี้ก็มีประวัตินิดนึงก็คือวิ่งไปซื้อ น่าจะซื้อที่เอ่อ Porter สาขา ที่เกียวโตนะครับคิโอมิสึเดระนะครับเป็นสาเป็นสาขาเล็กๆ เป็น flagship เอ่อเป็นพวก pop-up store เล็กๆของเขานะครับ ใบนี้มันจะมีความเก๋หลายแบบมากนะครับ เพราะว่าจะถือได้หลายหลายแบบมากๆเลย อย่างแรกเนี่ยเขาเป็นทรงขนมจีบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างในเป็นรูแบบนี้คือจุของได้เยอะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ใส่ของได้แบบชิ้นใหญ่ๆเนี่ยยัดลงไปได้ขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็รูดแบบนี้ปิด อ่าแล้วเขาก็จะมีหุบจับที่เป็น top handle เนี่ย ซึ่งตรงนี้สามารถถอดได้ สามารถถอดออกได้ เอาไว้ถือแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าขึ้นไหล่ไม่ได้นะมันเล็ก เอาไว้จะแบบถือได้คล้องมือได้นะครับ อันนี้แบบที่หนึ่ง แบบที่สองเขามีสายตรงนี้ครับ ซึ่งถอดออกได้นะครับ สายตรงนี้เป็นสายที่สามารถทำให้เราเนี่ย cross body ได้นะครับ หรือจะทำเป็น shoulder bag ได้เลย แล้วก็ปรับสาย ปรับความยาวสายได้ นี่ นะครับ ก็คือ ปรับความยาวได้ตามตัวเราเลยนะครับ cross body ได้ ใบนี้เหมาะมากเวลาแบบไปเดินทางไปเที่ยวทะเลไปอะไรที่ไม่ต้องระวังเรื่องของแบบ เอ่อ เรื่องฝุ่นเรื่องความสกปรกอะไรเงี้ย คือเอาใบเนี้ยไปเลย เอาไปวางได้ เพราะมันเป็นผ้านะครับ แล้วก็ผ้าของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นผ้าที่ คล้ายๆกับของ Prada โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เป็น Prada ใช่ไหมครับ ลายคามูเหมือนกันนะครับ นี่เป็น Prada คือเขาจะไม่ได้มีความหนาเหมือนผ้ากำมะดินของของ Prada หรอกนะ แต่ว่าก็คือมีความใกล้เคียงอะ เป็นผ้าไนลอน ที่แบบอย่างดีเหมือนกันเนาะ ก็คือทนทนทาน คือ Prada เนี่ยเขาบอกว่าเขาเคลมว่าเขาเป็นผ้าไนลอนที่แบบทนไฟใช่ไหม <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยพี่พี่ฟ้าไม่แน่ใจว่า Porter คือทนไฟหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือมีความหนาแล้วก็สีสวยสีสดนะครับ ใช้มานานแล้วสีก็ไม่ได้ไม่ได้ fade เลย แล้วก็ สัมผัสนุ่มนะครับ แล้วเหมือนคล้ายๆว่าบุแบบบุให้มันหนาๆนวมๆนิดนึงอ่ะเนาะ ก็เลยทำให้ดูแบบน่ารักน่าใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ ก็ถือได้หลายแบบ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย รุ่นเนี้ยเขาจะทำมามีช่องข้างหน้าเอาไว้ใส่ของ แล้วก็มีซิปนะครับ เป็นช่องที่เป็นช่องตะข่ายอย่างนี้ นะครับ ก็เรียกว่าใบนี้เป็นใบอีกหนึ่งใบที่แบบแนะนำนะครับ จากแบรนด์ Porter ตอนนี้ก็ที่เมืองไทยก็มีช็อป Porter นะ ขายอยู่นะที่สยาม Discovery ใช่ไหมครับ เผื่อเพื่อนๆแบบสะดวกก็ไปแวะดูกันได้ ถือได้หลายแบบนะครับ อ๋อ แต่ว่าไอ้ตัวตะขอเนี่ย อันนี้พี่ฟ้าซื้อมาติดเพิ่มนะครับ จาก Porter เหมือนกัน <laughs> เห็นเป็นสีส้มเหมือนกันก็เลยอ่ะซื้อมาเกี่ยวเอาไว้เผื่อเวลาเราเอาไปเอาไว้เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าใช้นะครับ ก็เรียกว่าวันนี้ เอ่อ เอามาให้ดูสามใบแล้วกันเนาะ เผื่อเป็นไอเดียว่าเป็นสามใบ เป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นกระเป๋ามินิสามใบที่แบบพี่ฟ้าใช้บ่อยนะครับ แล้วก็มองว่าผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ หรือผู้หญิงแบบที่สไตล์สปอร์ตสปอร์ตลุยๆหน่อยก็ใช้ได้หมดทั้งสามใบเลย แต่ก็คง ไม่สามารถบอกได้ว่าชอบใบไหนที่สุดในสามใบนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆก็คือรักทั้งสามใบ <laughs> เลยนะครับ แต่ว่าโอเคน้องเอ่อถ้าพูดถึงน้อง minikelly เนี่ยเขาก็จะมีความแบบอ่ะหรูหรากว่าแน่นอนอยู่แล้วเนาะด้วยสไตล์ Hermes แล้วก็อาจจะแบบใช้ลุคแบบ หรูๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าอาจจะอีกแนวทางหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่าเขาให้ความรู้สึกที่แบบอ่ะหรูหราแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูเป็นเอ่อก็ถือได้สองแบบเนาะจะถือได้หรือว่าเอาสายมาใช้นะครับ ก็คือเอามาคล้องได้เหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่า เอ่อแล้วแต่การใช้งานแล้วกันเนาะส่วนตัว Chalk Nano จาก Louis Vuitton นี่คือแน่นอนคือมีความเท่นะครับ แล้วก็จุของเพิ่มเติมมาได้อีกนิดนึงนะครับ มีความเท่ มีความ cool ในตัวนะ แล้วก็ตอนนี้เป็น limited edition ก็อาจจะหายากแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ Porter อันนี้คือราคาย่อมเยามากนะครับ ข้อดีก็คือ หนึ่ง คือราคาแบบย่อมเยา แล้วก็ตัวแบบ เอ่อเขาเรียกว่าใส่ของได้เยอะนะครับ จุของได้เยอะกว่า ก็ลองดูแล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับแบบเพื่อนๆที่กำลังมองหากระเป๋าใบเล็กๆนะครับ โดยเฉพาะว่า เอ่อสไตล์ประมาณนี้สามใบนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กัน แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กำลังใจกด subscribe ให้พี่ฟ้านะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย